สวัสดีครับพี่น้องไก่ชนนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมา บอกวิธีผสมยา สำหรับไก่นะครับ ในช่วงที่ลมแรงๆหรืออากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็จะมาผสมน้ำให้กิน เพื่อป้องกันแล้วก็รักษาด้วยนะครับ มันก็ในฟาร์มผมเริ่มมีไก่ไม่สบายแล้วครับ เอาละครับ สิ่งที่ผมเตรียมมาครับ นั่นก็คือยาที่เราหาได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ก็มีไวโคเทปนะครับไวโคเทปนี่ก็เอาไว้รักษา แก้โรคท้องร่วงท้องเสียเนี่ยโรคอธิวาไปเนี่ยฮะ แล้วก็พาราครับพาราก็พาราเซตามอลครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยผมก็อาจจะใช้ยาแก้แพ้ไปด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น BO12 BO12 ที่เรามีตามขายตามท้องตลาดหาง่ายนะครับ ผมก็จะเอามาผสมน้ำนะครับ โดยวิธีการที่ผสมน้ำแล้วคำนวณนะครับ ผมก็จะคำนวณจากไก่ในฟาร์มนะครับในไก่ในฟาร์มมีประมาณ6 ถึง 70ตัวนะครับเราก็ตีไปว่าน้ำหนักประมาณสัก70โล นะครับ70โลผมก็จะใช้ ขวดน้ำแบบนี้ครับ นี่ครับ ขวดน้ำโค้กประมาณ 1.25 ลิตรครับ เพื่อเป็นที่ตวงนะครับ เพื่อเป็นที่ตวง นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ยาพาราไป1เม็ด ยาแก้แพ้ไป2เม็ดนะครับ แล้วก็มีไวโคเทปไปประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วผมก็จะแช่ไว้ประมาณสัก5นาทีถึง10นาที เพื่อให้ยาได้ละลายนะครับนี่ฮะ เพื่อยาได้ละลาย แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่BO12 นะครับ BO12 นี้เราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าดีถ้าว่าเรา เลี้ยงไก่ใน ไก่ที่ปล่อยฝูงนะครับ มีทั้งไก่เล็กไก่รุ่น3เดือน6เดือน แล้วก็พ่อไก่แม่ไก่ไปเนี่ยครับ เราก็ควรที่จะใส่ BO12 ไปด้วยครับ เพื่อให้ลูกไก่ได้กินป้องกัน การเป็นหวัดนะครับ เพราะตอนนี้อากาศ มีลมแล้วก็อากาศเปลี่ยนนะครับ หนาว อากาศมันเย็นนะทำให้ไก่ ที่ฟาร์มผมนี่เริ่มเป็นหวัด เริ่มมีเป็นหวัด2ตัว3ตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ยังมีลูกไก่อีก ผมเลยต้องให้ยานะครับ ทำประมาณแบบนี้ครับประมาณสัก2-3วัน แล้วก็ดูอาการลูกไก่นะครับว่า หายหรือเปล่านะครับ เราก็จะเช็คได้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะหายครับประมาณ2-3วันครับ พารานี่ก็ ผมแนะนำให้ใส่ประมาณ1เม็ดก่อนนะครับ แต่ถ้าว่า2-3วันยังไม่หายเราก็เพิ่มเป็น2เม็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ BO12 ไปเพื่อให้น้ำมันแดงนะครับ ขวดหนึ่งขวดนี้นะครับ เราใส่ให้ในที่ใส่น้ำให้น้ำไก่นะครับ ใส่ได้ประมาณ หนึ่งโถพอดีนะครับ ก็ ไก่ก็จะกินประมาณ ไก่70-80 ตัว หรือว่า60 ตัวเนี่ยไก่มันก็จะกินอยู่ประมาณครึ่งวันก็จะหมดนะครับพอครึ่งวันหลังเราก็ทำอีกครับ ทำแบบนี้ครับติดต่อกันประมาณสัก2-3 วันนะครับแล้วก็มาดูอาการว่าไก่ เริ่มดีขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะใส่ BO12 ลงไปนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้ใส่ BO12 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอให้เขย่า ให้ยามเข้ากันก่อนนะครับ เพราะว่ายาเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะไปเทที่ใส่น้ำ ให้ไก่กินนะครับ นี่นะครับ ที่ใส่น้ำของผมก็จะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับเราใส่ไปครับเต็มนี่ก็ มันก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยนี่หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่อีก นี่นะครับ นี่ครับผมก็ได้ ใส่ไว้ ใส่น้ำในที่ใส่น้ำแล้วครับ ยาก็จะเหลืออยู่ประมาณสักขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ยาก็จะเหลือประมาณนี้แล้วผมก็จะเอาไปใส่ ให้กับ พ่อไก่หรือแม่ไก่ที่เราขังไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ในช่วงนี้ครับเนี่ยครับลูกไก่ครับเริ่มงอยแล้วครับสังเกตได้นะครับ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เป็นหวัดนะครับแต่ก็เริ่มมีอาการบางตัวนี้เริ่มมีอาการเริ่ม งอยๆ เริ่มไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีไก่บางตัวนะครับ เริ่มเป็นหวัดไม่สบายมี น้ำมูกนะครับผมก็เลยต้อง รีบให้ยาไก่เพื่อป้องกันนะครับแล้วก็รักษาไปในตัวด้วย ในกรณีที่ไก่ เป็นหวัดอย่างเดียวนะครับไม่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับ ยาแก้แพ้ก็สำคัญนะครับยาแก้แพ้ก็เป็นยาแก้แพ้ที่เรากินทั่วๆไปนะฮะที่เราไปตามโรงพยาบาลต่างๆที่เขาหมอให้มาหรือว่าตามร้านค้าที่มีขายนะครับ เราก็ใส่ไปด้วยนะครับประมาณ2 เม็ดนะ แล้วก็ พาราเซตามอลนะครับพารานี่ถามว่าใส่2 เม็ดได้ไหมครับเราก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้ใส่มากจนเกินไปนะครับ เราลอง1 เม็ดดูก่อนครับถ้าว่า1 เม็ดนี้เท่าไก่ในฝูงเรา วันหนึ่ง2 วันถ้าไม่ดีขึ้นเราค่อยเพิ่มปริมาณนะครับเพื่อไม่ให้ไก่เป็นการดื้อยา เราค่อยๆให้ไก่ไปครับเพราะว่ายาตัวนี้มันเป็นยาของคนอยู่แล้วนะครับเพราะมันไม่ใช่ยาไก่แต่ถ้าให้ดีถ้าเรามีเงินหรือว่ามีต้นทุน หรือว่าเรามีร้าน ที่เราไปหาง่ายๆหรือเป็นร้านที่ขายยาสำหรับไก่ครับเราควรไปหายาไก่ที่เป็นเฉพาะของไก่นะครับ ผมว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับในกรณีนี้ถ้าว่า ไก่เรามีอาการเป็นหนักหรือเป็นหลายตัวนะครับเป็นที่รักษาแล้ว 3-4 วันแล้วไม่หายขาดนะครับ ผมแนะนำให้จับเอาตัวที่ ที่ไข้ที่ไม่สบายที่เป็นหนักๆครับจับมาแยกฝูงเลยนะครับ แล้วก็ ไปหายาที่เป็นสัญญาสำหรับไก่นะครับ ในการฉีดและป้องกัน เพื่อไม่ให้ไอเชื้อโรคหรือว่าไก่ตัวอื่นได้กินน้ำแล้วจะลามไปตีตัวอื่นนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ เราถามว่าเรามันกินร่วมกันเป็นไรไหมครับ เพราะว่ามันเป็นแค่หวัดครับ แล้วก็อาจจะ มีอาการหงอยๆมั่งครับ เราก็รอให้จะทำแบบนี้อยู่ก่อนประมาณสัก2-3 วันนะครับ ถ้ามันดีขึ้นหรือว่าหายครับ เราก็ไม่ต้องไป จับแยกไก่ตัวอื่นนะครับ ก็วันนี้ก็เอาสาระดีๆมาบอกกับพี่น้องไก่ชนนะครับ ที่รักไก่นะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านช่วยดูแลนะครับ เพราะว่านี่มันคือสมบัติของเราแล้วก็มัน ทำให้เราไม่เสียเงินเสียทองแล้วก็ไม่ขาดทุนนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้ไก่เรามีชีวิตรอดให้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะไก่เล็กๆ ไก่ช่วงหนึ่งตั้งแต่แรกเกิดถึง2 ถึง 3 เดือนนะครับ ขนาดคิดดูครับว่าไก่ใหญ่ๆยังมีเป็นหวัดยังเป็นไข้นะครับ เพราะฉะนั้นไก่เล็ก ด้วยอากาศวันนี้ครับหน้าฝนต้นหนาว ไอ้ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ แน่นอนครับขนาดคนเองก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไข้ได้เลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นไก่ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็อยากให้ท่านช่วย ดูแล ไก่ชนของท่านนะครับ ไก่เก่งไก่ชนครับ ถ้าว่าเรายิ่งมีชีวิตรอดมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะมีไก่เก่งในฝูงหรือว่าเราจะขายไปเราก็ได้กำไรมากขึ้นนะครับ ไอ้ช่วงเรื่องการตีนั้นเราก็ค่อยไว้ทีหลังครับตีไม่ดีตีดีตีเก่งนั้นเราค่อยคัดด้วยสายตาของเรา แล้วก็ฝีเท้าของไก่ครับ ก็วันนี้ผมก็เอาสาระดีๆมาฝากนะครับ ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับ พบกับผมกับพบกันใหม่นะครับ ในช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ